เอาอ้าย
ฮะ
มื้อนี้สิพามาเล่นเกม
เกมอิหยังอีก
จับคัตเตอร์บัดสี่อัน <coughs> จากมันมีสี่เหลี่ยม
อืม
ช่องช่องน้อยกับช่องใหญ่อย่างละช่องแม่นบ่
อืมอืม
บัดนี้จับสี่อัน
สี่อัน
ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม ซ้ำกันสองอันสองอัน เฮ็ดจั่งใดก็ได้ เฮ็ดจั่งใดก็ได้จับสี่อัน ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมซ้ำกัน
มึงจะเจอวะที่นี่
สองสองช่อง สองอัน
มันสี่บ่วะ เอา เอามันก็เป็นสาม <laughs> โอ้ย
จับสี่ไม้
เออ สี่ไหม
อืม พูดนี่ก็สิจำได้บ่ <coughs> จับสี่ไม้
มันซ้ำกันบ่อยู่นี่
สาม
ซ้ำนี่ หนึ่งไม้
อืม อยากบอกอยู่ <laughs> เกมนี้จะต้องบ่รู้
สองไม้
อืม
มันสี่แนวใดวะ
คันบ่ทันได้ก็จับมาเริ่มใหม่
อิหยังวะ คิดแบบนี้ ลองไหมลองไหมลองไหม ลองไหมลองไหม อ่ะ
อ่ะเสือเศษไว้เฮ็ดหยัง
มันทำยังทำยัง เดี๋ยว
มันบ่ซ้ำกันพร้อมเดะ
มันเอา มันเอาก็หยิบเสียสองอัน
เอ้า สองนาทีเรียบร้อย ชวนเด็กน้อยมาเล่นบักนาวบ่วะ ได้บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยอิหยังเนาะบัดนี้นี่ เดี๋ยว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  เอาไหมเอาไหมเอาไหม อืม
หนึ่งสองสองน้อยสองใหญ่ <laughs> ยอมไป
อืมบ่ยอม บ่ยอมเด้อ รุ่นนี้
<laughs> บ่ยอมมันสิหมดเวลาก่อนเด้อนี่ เอาอีกเทื่อสุดท้าย
อ่ะ สี่
หนึ่ง
เป็นสี่บ่วะ
แค่จำบ่ได้เริ่มใหม่เลย
อิหยังวะ
ยอมยอมไป
โอ้ยยอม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 ว่าซั่นเนาะ
ยอมเป็นบ่ นี่เด้อ ข่อยจำได้บ่นะ <laughs> เฮ็ดตามคลิปเขาเจ้าเด้อจ้า นี่เห็นบ่ มีสองน้อยกับสองใหญ่
เอาเอา เอาเอาพูดมาด้วยเอาจำได้บ่เนาะบัดนี้เอา
หนึ่ง
โอ้จังเสีย
หนึ่งเลยเด้อเนี่ย
อืม
สอง
เออ โอ้เข้าใจแล้วว่ามุมนี้บัดนี้โอ้ย
เฮ้ยผมจะบ่ผิด
วิดแล้ว
สาม สี่
เออ
จักสอง
อันนี้สี่สองอันบ่
เออ
เออ
<laughs> แม่นบ่พี่น้องไปแล้วสี่นาทีป่ะ <laughs> ผู้ใดสิว่า